นิทานเรื่อง น้องไข่เจียวประหยัดและอดออม วันนี้น้องไข่เจียวไปเที่ยวห้างกับคุณแม่ ตอนเดินผ่านร้านขายของเล่น น้องไข่เจียวเห็นตุ๊กตาเจ้าหญิงแสนสวย ก็นึกอยากได้ขึ้นมา แต่ตุ๊กตาตัวนี้ราคาแพงมาก น้องไข่เจียวจึงไม่กล้าขอให้คุณแม่ซื้อให้ เมื่อกลับไปถึงบ้าน น้องไข่เจียวก็ไปแคะเงินในกระปุกออมสินออกมานับ มีเศษเหรียญหล่นออกมาจากกระปุกออมสินเยอะแยะไปหมด แต่ก็ยังไม่พอซื้อตุ๊กตาตัวนั้น น้องไข่เจียวจึงตั้งใจว่าจะเก็บเงินซื้อเอง เพราะคุณแม่บอกว่าเราไม่ควรใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ถ้าน้องไข่เจียวเก็บเงินซื้อเอง คุณแม่ก็คงไม่ว่าอะไร นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องไข่เจียวก็พยายามเก็บเงินค่าขนมที่ได้แต่ละวันมาหยอดกระปุกเพิ่ม กระปุกออมสินของน้องไข่เจียวค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวัน และเมื่อกระปุกออมสินเต็ม หนักอึ้งจนแทบยกไม่ไหว น้องไข่เจียวก็แคะเงินในกระปุกออกมานับ ตอนนี้น้องไข่เจียวมีเงินพอจะซื้อตุ๊กตาเจ้าหญิงแล้ว แต่เมื่อคิดดูอีกที น้องไข่เจียวก็มีตุ๊กตาอยู่ตั้งหลายตัว แม้ว่าจะไม่เหมือนตุ๊กตาเจ้าหญิงตัวนั้น แต่ตุ๊กตาของน้องไข่เจียวก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกัน น้องไข่เจียวเสียดายเงินที่จะนำไปซื้อตุ๊กตา เพราะมันไม่ใช่ของจำเป็น สุดท้ายแล้ว น้องไข่เจียวก็หยิบกระปุกออมสินไปหาคุณแม่ อยากจะฝากให้คุณแม่เก็บเงินให้หน่อย เพราะถ้าเก็บไว้เอง น้องไข่เจียวอาจจะเผลอใช้กับสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวมีเงินเยอะ จึงพาน้องไข่เจียวไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วเก็บสมุดบัญชีไว้ให้ บอกว่าถ้าต้องการซื้อของก็สามารถมาขอคุณแม่ได้ ทีนี้น้องไข่เจียวก็จะได้ปรึกษากับคุณแม่ก่อนด้วยว่า ของชิ้นนั้นควรซื้อหรือไม่ ตอนนี้น้องไข่เจียวเป็นคนประหยัดอดออม รู้จักใช้จ่ายเงิน ไม่ซื้อของสุรุ่ยสุร่าย และภูมิใจที่ตัวเองมีเงินเก็บในบัญชีธนาคาร ถ้าน้องๆคนไหนอยากเป็นแบบน้องไข่เจียว ต้องรู้จักประหยัดอดออมนะคะ เก็บเงินค่าขนมที่เหลือในแต่ละวัน หยอดใส่กระปุกไว้ ก่อนจะซื้อของก็พยายามคิดถึงข้อดีของสิ่งที่เราซื้อ และคิดว่าสิ่งนั้นจำเป็นหรือไม่ เมื่อทำแบบนี้แล้ว น้องๆก็จะเป็นคนประหยัดอดออม ใช้จ่ายเงินเป็น ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย และมีเงินเก็บไว้เผื่อใช้ในอนาคตด้วย น้องไข่เจียวตอน 5 วิธีสร้างนิสัยที่ดีในการเก็บเงิน
Okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องไข่เจียวจะมาบอกเคล็ดลับในการเก็บเงินง่ายๆ และสามารถทำได้ทุกคนให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเก็บเงินเป็นประโยชน์ต่อเราในหลายๆด้าน ทั้งฝึกให้เราเป็นคนรู้จักประหยัด ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เป็นคนมีระเบียบ รู้จักคุณค่าของเงิน และยังเป็นการเก็บออมเงินก้อนโตเพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็นในอนาคตอีกด้วย วิธีเก็บเงินมีดังนี้ 1. แยกแยะของที่ต้องการและของที่จำเป็น ขั้นตอนแรกสุดของการเก็บเงินก็คือจะต้องแยกแยะของที่ต้องการและของที่จำเป็นให้ได้เสียก่อน ของที่จำเป็นก็คือของพื้นฐานเช่น เสื้อผ้า อาหาร อุปกรณ์การเรียน ยารักษาโรค ส่วนของที่เราต้องการนอกเหนือจากนี้ก็จะถือว่าเป็นของที่เราต้องการ อย่างเช่น ขนม ตุ๊กตา ของเล่น และของเพื่อความบันเทิงต่างๆ ซึ่งไม่มีผลกระทบ และไม่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิต 2. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่าเราซื้อของที่ไม่จำเป็นมากน้อยแค่ไหน และบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ก็จะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. นำเงินเก็บไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือเปิดบัญชีธนาคาร สำหรับบางคนเมื่อมีเงินเยอะอยู่ในมือก็จะใช้สุรุ่ยสุร่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเงินเก็บได้ในระดับหนึ่งก็ควรจะนำไปฝากคุณพ่อคุณแม่ หรือเปิดบัญชีธนาคารให้เป็นเรื่องเป็นราว 4. กำหนดเป้าหมายในการเก็บเงิน ให้กำหนดเป้าหมายในการเก็บเงินอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างเช่นเก็บวันละ5 บาท 10 บาททุกวัน เพราะการเก็บเงินที่ไม่มีเป้าหมายจะทำให้เราไขว้เขวได้ง่าย 5. ควรแยกแยะเงินที่ต้องการเก็บและเงินที่ต้องการใช้ กำหนดเป้าหมายในใจว่าเงินเก็บก็คือเงินเก็บ จะไม่นำออกมาใช้ถ้าไม่จำเป็น และไม่นำเงินเก็บกับเงินที่ต้องการใช้มาปะปนกัน อย่างเช่น น้องไข่เจียวมีเงินเก็บอยู่ 1,000 บาท และมีเงินในกระเป๋าอยู่ 500 บาท น้องไข่เจียวสามารถใช้เงิน 500 บาทนั้นซื้อขนมหรือของที่ต้องการได้ แต่เมื่อเงิน 500 บาทนั้นหมดแล้วจะต้องไม่ยุ่งกับเงิน 1,000 บาทที่เก็บไว้โดยเด็ดขาด และนี่คือ 5 วิธีเก็บเงินของน้องไข่เจียวค่ะ น้องไข่เจียวรู้ว่าการเริ่มเก็บเงินมันเป็นเรื่องยาก เพราะว่ามีของล่อใจให้เราอยากซื้อมากมาย แต่ถ้าเพื่อนๆค่อยๆทำและทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถเก็บเงินได้โดยไม่ลำบาก สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องจำไว้ก็คือ เงินทองนั้นเป็นของที่หายาก ก่อนที่จะใช้ซื้ออะไรก็ควรจะคิดให้รอบคอบเสียก่อน นางสาวไข่เจียวตอนทำบัญชีรายรับรายจ่าย แม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำ และสอนให้นางสาวไข่เจียวเริ่มทำด้วย เพราะจะได้เรียนรู้การวางแผนใช้เงินให้เป็น จะได้เป็นประโยชน์เมื่อโตขึ้น ไข่เจียวจึงหาสมุดเล่มเล็กๆที่ใช้พกติดตัวได้ตลอดเวลามาทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆ โดยจดเงินค่าขนมที่ได้เป็นรายเดือน และจดเงินที่ใช้ซื้อของต่างๆ เมื่อนำมาบวกลบกันก็จะรู้ว่าตอนนี้มีเงินเหลือเท่าไหร่ เมื่อหมดเดือนและได้รับค่าขนมอีกครั้ง ไข่เจียวก็จะนำเงินที่เหลือจากเดือนก่อนไปเก็บในกระปุก หรือเอาไปฝากธนาคาร การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ทำให้ไข่เจียวมีเงินเพิ่มขึ้น เพราะเธอสามารถรู้ได้ว่าใช้เงินซื้ออะไรไปบ้าง แตกต่างจากปกติที่หยิบเงินในกระเป๋าใช้โดยไม่สนใจ ทำให้สามารถลดของฟุ่มเฟือย มีเงินเก็บมากขึ้น และสามารถวางแผนการใช้เงินได้อย่างมีระเบียบ ถ้าไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราก็จะไม่รู้นิสัยการใช้เงินของตัวเองว่าใช้ได้อย่างมีเหตุผลหรือไม่ หรือว่าซื้อแต่ของที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อรู้ถึงนิสัยในการใช้เงินของตัวเองแล้ว ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนให้มีวินัยในการใช้เงินมากขึ้นได้ การทำเช่นนี้มีประโยชน์หลายอย่าง ทำให้เรารู้จักวางแผนการใช้เงิน ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้ออะไร เพื่อให้มีรายได้มากกว่ารายจ่าย และสามารถดูได้ว่าควรลดรายจ่ายที่ไม่สำคัญลงได้บ้างหรือไม่ เพื่อจะได้มีเงินเก็บมากขึ้น ทำให้รู้จักค่าของเงิน และรู้จักการยับยั้งชั่งใจตนเอง ถ้าหลายคนทำไม่ได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ โตไปก็อาจใช้เงินไม่เป็น ทำให้มีปัญหาทางการเงิน และอาจนำไปสู่การกู้หนี้ยืมสิน จนกลายเป็นปัญหาใหญ่